ฝนพีคสุดๆวันนี้ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคมมาแล้ว พายุฤดูร้อนโดนที่ไหนบ้าง เช็คพิกัดปักหมุดรายชื่อจังหวัดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ สิบสอง มีนาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาเช็คพิกัด และปักหมุดพื้นที่เสี่ยงฝน พายุฤดูร้อนในบางพื้นที่ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคม แนวโน้มฟ้าฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ หล่มสัก ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ชุมแพ สามจุดหก มิลลิเมตร เพชรบูรณ์ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร หนองไผ่ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร บ้านซับเจริญ สิบเอ็ด มิลลิเมตร บ้านกุดชุมแสง แปดจุดเก้า มิลลิเมตร บ้านหนองรวกพัฒนา สามจุดเก้า บ้านท่านางแนว สามจุดหนึ่ง ชัยภูมิ สามจุดห้า พล สองจุดห้า นาเชือก สามจุดแปด บ้านประทาย เจ็ดจุดหนึ่ง พยัคฆภูมิพิสัย สามจุดสี่ คูเมือง สี่จุดห้า พิมาย หกจุดหนึ่ง โนนสูง ห้าจุดเก้า นครราชสีมา ห้าจุดเก้า พระพราชัย หกจุดหก นางรอง สี่จุดเจ็ด ละหานทราย เจ็ดจุดสอง บ้านกรวด เจ็ด ปราสาท หนึ่งจุดเจ็ด สุรินทร์ สองจุดแปด สังขะ ศูนย์จุดเก้า ศรีขอรภูมิ สอง ปรางกู่ หนึ่งจุดสี่ ห้วยทับทัน หนึ่งจุดห้า สนม หนึ่ง สตึก หนึ่งจุดห้า คูเมือง สามจุดหก พยัคฆภูมิพิสัย สองจุดสี่ นาเชือก สาม ชัยภูมิ สามจุดห้า บำเหน็จนรงค์ สองจุดห้า สีคิ้ว หกจุดสี่ ปากช่อง หกจุดเจ็ด มวกเหล็ก สี่จุดห้า วังม่วง สี่ โคกสำโรง สาม บ้านลำนาราย สามจุดห้า วงเวียนสาแก้ว สามจุดสอง สระบุรี สามจุดเก้า นครนายก สองจุดห้า ปราจีนบุรี สามจุดห้า บ้านหนองไฮ หกจุดห้า สระแก้ว หกจุดสอง หนองว่า สองจุดสาม พนมสารคาม สี่จุดสอง พนัสนิคม สี่จุดห้า ชลบุรี สามจุดสอง หนองใหญ่ สามจุดสาม ชุมแสง หก ปลวกแดง สามจุดแปด ระนอง หนึ่งจุดสี่ พัทยา หนึ่งจุดเก้า แกลง สอง จันทบุรี ศูนย์จุดเก้า โปร่งน้ำร้อน สองจุดหก สอยดาว ห้าจุดสาม จันทบุรี หนึ่งจุดสาม ขลุง ศูนย์จุดเจ็ด ตราด หนึ่งจุดหก ฉะเชิงเทรา สองจุดหนึ่ง พนมสารคาม สามจุดเจ็ด ปราจีนบุรี สาม นครนายก สองจุดห้า พระนครศรีอยุธยา สามจุดสาม สามโคก สามจุดสี่ ปากเกร็ด สองจุดแปด กรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดแปด นครปฐม หนึ่งจุดสี่ โพธาราม หนึ่ง ราชบุรี หนึ่งจุดสอง จอมบึง หนึ่งจุดหนึ่ง สวนผึ้ง หนึ่งจุดเก้า บ้านโป่งกระทิงกลาง ห้าจุดเก้า ท่าสลาว สามจุดหก เพชรบุรี หนึ่งจุดห้า บ้านผงเค หก ชะอำ สองจุดหนึ่ง บ้านป่าละอู แปด ปราณบุรี หนึ่งจุดสี่ ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งจุดสอง บ้านคลองลอย สอง บ้านมาบอมฤต หนึ่งจุดหนึ่ง บ้านดอนซาวา สองจุดแปด บ้านบางสองรา สองจุด เก้า คุระบุรี ห้าจุดเจ็ด ตะกั่วป่า หก พนม สี่ บ้านกระปง สี่จุดห้า พังงา สามจุดสาม ท้ายเหมือง สองจุดห้า เขาพนม หนึ่งจุดแปด กระบี่ ศูนย์จุดเจ็ด บ้านนาโบด สี่จุดเจ็ด คลองลาน สองจุดสี่ บ้านปางมะค่า หนึ่งจุดแปด อุ้มผาง หนึ่งจุดหนึ่ง บ้านลานหมาใน สองจุดสี่ บ้านทุ่งเสือโทน เจ็ด ทองผาภูมิ สอง บ้านท่ากระดาน หนึ่งจุดสอง และไซโยก ศูนย์จุดแปด สิบแปดนาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่ อำนาจเจริญ สี่จุดเจ็ด ป่าติ้ว หกจุดเจ็ด ทรายมูล ห้าจุดห้า ยโสธร หกจุดสาม คำเขื่อนแก้ว หกจุดสาม ศิลาลาด เจ็ดจุดแปด บึงบุญ เจ็ดจุดห้า ยางชุมน้อย ห้า ศรีสะเกษ สี่จุดห้า กันทรารม หนึ่ง ห้วยทับทัน สามจุดห้า สนม ห้าจุดเจ็ด ศรีขอรภูมิ หนึ่งจุดหนึ่ง บึงบุญ เจ็ดจุดหก ศิลาลาด แปดจุดเจ็ด บ้านกกกุง เก้าจุดหนึ่ง ยโสธร หกจุดสาม เสลภูมิ ห้าจุดหก บ้านแดง สี่จุดสาม นิคมคำสร้อย สามจุดเจ็ด บ้านกุดคอการ สามจุดหก โพนทอง สองจุดเจ็ด ร้อยเอ็ด หก บ้านหัวขัว สาม วาปีปทุม ห้าจุดสอง พยัคฆภูมิพิสัย ห้าจุดแปด นาเชือก สามจุดหก สตึก ห้าจุดหก คูเมือง หนึ่งจุดหนึ่ง บุรีรัมย์ สี่จุดหก กระสัง สี่จุดเจ็ด สุรินทร์ สามจุดเก้า พระพราชัย สี่จุดหนึ่ง ปราสาท สี่จุดสอง บ้านกรวด สองจุดหก บ้านไร่ ห้าจุดแปด หันคา หนึ่งจุดหก อุทัยธานี สองจุดเจ็ด นครสวรรค์ ศูนย์จุดเก้า ลานสัก สามจุดห้า บ้านกระเจา สามจุดสี่ กาญจนบุรี หนึ่งจุดเก้า ยี่สิบนาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นชายขอบ ระหว่างแนวประเทศลาวและประเทศไทย แนวอีสานฝั่งตะวันออก พรเจริญ หนึ่งจุดหก นาว่า หนึ่งจุดเก้า บ้านท่า สองจุดเก้า สกลนคร สอง ท่าแขก สามจุดสาม มุกดาหาร เก้าจุดสี่ ชานุมาน สิบจุดสอง อำนาจเจริญ สองจุดเก้า ยี่สิบสามนาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่บึงกาฬหนองคาย บ้านผลของ หกจุดหนึ่ง บ้านประโค สองจุดสี่ บ้านพลทัน สามจุดห้า บ้านคำบอน ห้าจุดเจ็ด บ้านเชียง สองจุดเจ็ด บ้านทุ่ง แปดจุดห้า วานอนนิวาส สองจุดเก้า พรเจริญ สี่จุดสอง สามนาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนเน้นบริเวณพื้นที่บ้านธาตุ เก้าจุดหก นาว่า เจ็ดจุดสาม สกลนคร ห้าจุดหนึ่ง บ้านดงสวรรค์ เจ็ด กุชินารายณ์ หนึ่งจุดเก้า หกนาฬิกาของวันที่ สิบสาม กุชินารายณ์ สี่จุดแปด มุกดาหาร เจ็ดจุดสาม กาฬสินธุ์ สามจุดหนึ่ง ร้อยเอ็ด ห้าจุดสี่ ยโสธร เจ็ดจุดหนึ่ง อำนาจเจริญ ห้าจุดสี่ ชานุมาน เจ็ด สิบนาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ ศรีสะเกษ เก้าจุดสอง ยางชุมน้อย เจ็ดจุดเจ็ด อุบลราชธานี เจ็ด คำเขื่อนแก้ว สองจุดเก้า ศิลาลาด สามจุด สาม บึงบูร สี่จุดสาม สนม หก สตึก สี่จุดสอง คูเมือง สองจุดสี่ บุรีรัมย์ สาม กระสัง สามจุดหนึ่ง สุรินทร์ สองจุดสี่ ศรีขอรภูมิ สี่จุดสาม ห้วยทับทัน ห้าจุดสี่ ปรางกู่ ห้าจุดสอง พายุ สิบจุดสี่ ศรีสะเกษ เก้า ยางชุมน้อย หกจุดเจ็ด กันทรารม แปดจุดเก้า ไพรบึง สิบจุดสอง เบญจลักษ์ ห้าจุดแปด กันทรลักษ์ สี่จุดเจ็ด และน้ำยืน ศูนย์จุดเจ็ด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ เนื่องจากในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงนี้จะมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน จึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ภาคเหนือ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อน จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงร้อยละสิบ ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร และสุโขทัย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมาและบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงร้อยละสิบ ส่วนมากกาญจนบุรี ราชบุรีและสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงร้อยละสามสิบ ส่วนมากฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงร้อยละ ยี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากระนอง พังงา ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ